อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ จากครั้งที่แล้วนะ คุณครูสอนในเรื่องของเส้น
เอาไง
ใช่ไหมคะ เส้นเกิดจากจุดหลายๆจุดเนี่ยมาเรียงต่อกันนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของรูปร่างรูปทรง คุณครูเห็นเด็กๆเรียนบ้างแล้วใน ดี แอล ที วี ใช่ไหม วันนี้จะเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไหม
จะเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอ เด็กๆใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ปิดไมค์ปิดไมค์เลยนะ ปิดไมค์เลยนะคะ เอามาดูในเรื่องของรูปร่างก่อนนะ รูปร่างคืออะไรนะคะ คือเส้นขอบนอกเด็กๆ เส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆนะคะ แสดงให้เห็นขอบเขตของสิ่งสิ่งนั้นนะ มีลักษณะเป็นสองมิติ คือมีแค่ด้านกว้างกับด้านยาว ก็คือการที่มันเป็นรูปแบนๆนะเด็กๆเห็นไหมรูปร่างก็คือรูปแบนๆไม่ได้ดูมีมิติอะไรเลยนะคะ รูปร่างก็เกิดจากการที่เราลากเส้นเด็กๆ เกิดจากการที่เราลากเส้นมาประกอบกันนะคะ เส้นเกิดจากจุดใช่ไหม รูปร่างก็เกิดจากเส้นนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูต่อ อ่า รูปร่างเนี่ยมีแค่สองมิติเอง มีแค่ด้านกว้างและด้านยาวนะคะ จะเป็นรูปแบนๆ มีแค่ด้านกว้างและด้านยาวเท่านั้น มาดูรูปร่างที่เราเจอในธรรมชาติก่อน อย่างเช่น เขาให้ตัวอย่างอย่างเช่นเป็นรูปคนนะคะ รูปร่างก็เป็นแค่เส้นรอบนอก เด็กๆ เส้นขอบนอกนะคะ มีลักษณะแบนๆเท่านั้นนะ อ่า รูปร่างของดอกไม้นะคะ
เห็นอะ
อะไรนะลูก อ่า โอเค งั้นดูต่อนะคะ เวลาเราจะเริ่มวาดรูปเนี่ย ให้เริ่มจากการวาดรูปร่างก่อน วาดเส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆก่อนนะ แล้วเราค่อยลงรายละเอียดด้านในนะคะ อ่านี้ยังอยู่ในรูปร่างของธรรมชาติอยู่ เช่นรูปร่างของตัวแมลงนะ มันจะมีแค่เส้นขอบนอกเท่านั้นเลย ทีนี้มาดูรูปร่างในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ ที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมา อย่างเช่นรูปร่างของกรรไกรนะ เนี่ยมันก็จะมีแค่เส้นรอบนอก มีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวเท่านั้น เป็นรูปแบนๆนะ รูปร่างของเก้าอี้
หนูอะ หนู
นะคะ เป็นแค่รูปร่างแบนๆ
เป็นแค่
ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ปิดไมค์ให้คุณครูหน่อยนะคะ ปิดไมค์เลยนะ เสียงจะได้ไม่แทรกเข้ามานะคะ อ่ะต่อไปรูปร่างของรถนะคะ มีแค่เส้นขอบนอกเท่านั้น แบบนี้เราจะเรียกว่ารูปร่างนะ
ร้านเนี่ย หนูเรียนอยู่
กีตาร์ปิดไมค์ให้ครูหน่อยลูก กีตาร์ ปิดไมค์ให้ครูหน่อยลูก ปิดไมค์เลย โอเค น่ารักมากนะคะ มาดูต่อไปรูปร่างในงานทัศนศิลป์นะคะ ก็คืองานศิลปะนั่นแหละ รูปร่างที่เรานำมาใช้ในงานศิลปะนะคะ อ่ะ รูปร่างก็จะมีลักษณะแบนๆแบบนี้นะ ต่อไป มาดูรูปทรงกันบ้างนะคะ มาดูซิว่ารูปทรงมันจะแตกต่างกับรูปร่างเมื่อสักครู่นี้ยังไงนะ รูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติ คือจะมีความลึกความหนาเพิ่มขึ้นมาจากรูปร่างนะ เมื่อกี้รูปร่างเป็นแบนๆใช่ไหม รูปทรงจะมีมิติเพิ่มขึ้นมา เด็กๆเห็นความแตกต่างไหมคะ จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมานะ เอามาดูรูปทรงที่เราพบเจอในธรรมชาตินะ อย่างเช่นรูปทรงของดอกไม้ ทีนี้มาดูความแตกต่างซิ มันจะเริ่มเห็น รูปทรงชัดเจนขึ้นนะคะ การไล่สีเด็กๆก็ช่วยให้เรา เห็นรูปทรงมันชัดเจนขึ้นนะ เห็นน้ำหนักมันชัดเจนขึ้นนะคะ ฉะนั้นการไล่สีสำคัญมากเลยนะ เวลาเราจะระบายสีนะคะ อ่ารูปทรงของผลฝรั่ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เนี่ยเราจะเห็นรูปทรงชัดเจนขึ้น เพราะอะไร เพราะสีนั่นเองนะคะ เพราะมันมีเห็นแสงเงาชัดเจนอ่ะ มันก็จะเห็นความความหนาของรูปทรงของฝรั่งรูปนี้นะ อ่ารูปทรงของแมลงนะคะ แตกต่างจากรูปร่างเมื่อสักครู่นี้ที่ครูให้ดูเลยนะ เพราะรูปร่างมันจะเป็นแค่เส้นขอบนอกใช่ไหม มีลักษณะแบนๆเฉยๆ แต่รูปทรงเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความหนาของมันและ เราจะรู้สึกว่ามันมีความหนาแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ทีนี้เป็นรูปทรงในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เราพบเจอทั่วไปเลยนะคะ อันนี้เขายกตัวอย่างโต๊ะเก้าอี้นะ รูปทรงของโต๊ะเก้าอี้ เราก็จะเห็นความหนาเพิ่มขึ้นมาแล้ว มันจะรู้สึกว่าเป็นสามมิติแล้วนะคะ อ่า หรือว่ารูปทรงของรถ อ่า รูปทรงของอนุสาวรีย์ มาดูรูปทรงในงานทัศนศิลป์หรือว่างานศิลปะกันต่อ มันเด้งจริงๆด้วย โอเค ถ้ามันเกิดการเด้งออกอีกนะ ให้เด็กๆรออยู่ในกลุ่มเฉยๆนะคะ เดี๋ยวครูจะกลับมาใหม่นี่แหละ กลับมาใหม่นี่แหละ โอเค ได้ยินเสียงครูชัดเนอะ อย่าเพิ่งออกจากกลุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าครูหายไปนะ ตกลงกันแล้ว
ชัดค่ะแต่แบตจะหมด ได้ยินค่ะ
โอเค โอ้ เมื่อกี้นี้คุณครูคุยคนเดียวตั้งนานเนี่ย
ได้ยินครับ
ไม่มีใครตอบเลยว่าได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวลองแชร์หน้าจออีกทีนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะ อุ้ย ไม่รู้จะเด้งออกอีกไหม เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่เด้งค่ะไม่เด้ง
โอเคโอเค ดีใจมากเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะ
ขอไม่ให้เด้งแล้ว
ใช่ ไม่งั้นไม่ได้เรียนแน่เลย รอสักครู่นะคะ อ่ะ ทีนี้ เมื่อกี้นี้คุณครูให้ดูเรื่องของรูปร่างกับรูปทรงไปแล้ว มาเทียบความแตกต่างกันอีกรอบนึงนะ ทีนี้มาดูรูปนะคะ รูปร่างเนี่ยจะมีลักษณะแบนๆนะ มีแค่สองมิตินะ มีแค่ด้านกว้างกับด้านยาว จะไม่มีความลึกความหนาอะไรเลยนะคะ เด็กๆดูรูปตามนะ รูปเลขาคณิตสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมเนี่ยแหละ พอมาเป็นรูปทรง ทีนี้เริ่มมีความหนาแล้วเราจะเห็นความหนาความลึก เห็นแสงเงาเพิ่มขึ้นมานะคะ เราเรียกว่ามีลักษณะเป็นสามมิติแล้วตอนนี้นะ แบบนี้เรียกว่ารูปทรงนะคะ ทีนี้คุณครูมีวิดีโอให้ดูด้วย ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกไหม ถ้าเกิดว่ามันกระตุกเด็กๆ คุณครูจะส่งวิดีโอย้อนหลังไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนไม่มั่นใจเหมือนกันตอนนี้มัน มันขัดข้องไปหมดเลย เดี๋ยวให้ดู
ไม่ต้องกระตุก
อันนี้จะเป็นวิธีการสาธิตการวาดรูปทรงนะคะ คุณครูจะมาสอนวาดรูปทรงอย่างง่ายๆนะ ทำยังไงให้รูปของเรามันแตกต่างจากรูปร่างหรอ
กระตุกอะครับ
กระตุกแล้วหรอ งั้นหยุดแชร์ก่อน
อ้าว
อ่ะโอเค ได้ยินไหมคะ งั้นเราคุยกันเฉยๆก็ได้นะ เอาเป็นว่า
ครู อ๋อครับครู
เอาเป็นว่าคุณครูถามก่อนแล้วกัน เด็กๆได้ยินเสียงครูชัดไหมล่ะตอนเนี้ย
ครูครับได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
โอเค งั้นแสดงว่ามันอาจจะมีปัญหาเฉพาะ
ได้ยินครับ ได้ยิน
เฉพาะเวลาที่แชร์หน้าจอ
ชัดครั บได้ยินค่ะ
แสดงว่ามันจะมีปัญหาเฉพาะตอนที่แชร์หน้าจอ
ครับเสียงครูมันขาดกระตุกอะครับครูมันไม่กระตุกนะคะหนูได้ยินมันไม่กระตุก
ใช่บางช่วงบางช่วงมันเป็นครับ
แสดงว่า
บางช่วงมันเป็น
แสดงว่ามันเป็นที่เน็ตของแต่ละคนด้วย
อยู่ใกล้เครื่องเปล่า
แน่เลย เป็นที่เน็ตของเด็กๆด้วย เพราะว่าบางคนได้ยินชัด บางคนได้ยินไม่ชัดใช่ไหม
แต่ปัญหาเสร็จ ค่ะ ค่ะ
ผมเน็ตอ่อน
สองจี ห้าจี ห้า จี ค่ะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ครูอัดย้อนหลังไป เธอจะได้ยินเสียงครูชัดนะคะ
ได้ยินชัดครับ
โอเค โอเค งั้นคุณครูขอคำถามก่อนว่า รูปร่าง รูปร่างมีกี่มิติคะ ตอบได้ไหม เดี๋ยวขอคำถามท้ายท้ายการเรียนก่อน
สองสองมิติ
น้องก็
สองมิติมีด้านไหนกับด้านไหน
ครับ
ใครตอบได้
สองมิติครับ
เสียงครูกระตุกอะสองมิติค่ะ
สอง
ด้านกว้างกับด้านยาว เด็กๆ ค่าของใครกระตุกไม่เป็นไร เดี๋ยวครูส่งย้อนหลังไปมันจะไม่กระตุกนะ
ว่า เสียงครูขาดกระตุกมากเลย
เดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอการเรียนย้อนหลังไปแล้วมันจะไม่กระตุกนะเด็กๆ แล้วรูปทรงมีกี่มิติคะ รูปทรง
สามครับ
สามมิติมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาลูก มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาคะ ความอะไร
ความหนาครับ
ความหนาเก่งมาก
หนาครับ
ความหนาอย่างเดียวไหมลูก ความความหนาแล้วความอะไรอีก ความลึก ใช่ไหมคะ มันจะดูหนาดูลึกนะ แต่รูปร่างมันจะมีลักษณะเป็นแค่รูปรูปแบนๆนะคะ มีแค่เส้นรอบรูปเฉยๆนะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรง อดดูวิดีโอพร้อมกันเลย มันกระตุกใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอสาธิตการวาดรูปทรงแบบง่ายๆนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มของนักเรียน
หนูเนี่ย ครูขาครูลองแชร์อีกรอบได้ไหมคะ
การบ้าน ลองเหรอ เดี๋ยวคุยการบ้านให้จบก่อน
เด็กนี่วะ
เดี๋ยวคุย
มันเนี่ยหนูไม่ได้เปิดกล้อง
เดี๋ยวคุยการบ้านให้จบก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวคุณครูสั่งการบ้านก่อน
ถ้าเกิดครูหลุดออกหนูก็อาจจะรู้ก็ได้ค่ะว่าใครเตะ
สีอะไรก็ได้แต่ติดนะ
จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวขอสั่งการบ้านอีกรอบนึงก่อนแล้วกันนะ
ครับ ครูครับ
ฮะ สั่งการบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดแชร์หน้าจอให้นะคะ
อันนี้ใครเรียน
เดี๋ยวจะลองแชร์หน้าจอให้นะคะ เอ่อการบ้านให้เด็กๆ
สี่ทับสามเกตสั่ง หอยเก็บห้องเกตเนี่ย
แนู่น
อ่ะไม่ไม่เอาเกตอ่ะ
ให้เด็กๆวาดรูป
ครับ
รูปทรง
หนูหล่น
นะคะให้เด็กๆวาดรูปทรงสิ่งของที่อยู่รอบตัวนะ
ครูครับ
วาดรูปทรง ทีนี้รูปทรงจะไม่เหมือนรูปร่างแล้วนะ เราจะไม่วาดแบบแบนๆแล้วนะคะ
ครูครับ
เราจะวาดให้มันมีความหนานะ มันจะมีความหนานะ
ครูครับ
ว่าไงลูก ว่าไงลูก มีใครเรียกครู
ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงครูครับครู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูอัดวิดีโอย้อนหลัง
ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงครูครับ
เดี๋ยวครูอัดวิดีโอย้อนหลังไปให้
เสียงเสียงมัน
แล้วเธอจะได้ยินเสียงครู
เข้ามาครู
อ๋อ เสียงเพื่อนเข้ามาใช่ไหม
เสียงเพื่อนมันเข้าอ่ะครู ใช่ค่ะครู
โอเค งั้นเด็กๆปิดไมค์ก่อนเนาะ
เสียงเพื่อนเข้ารัวๆเลยค่ะครูปิ้งปิ้ง
โอเคค่ะงั้นเพื่อนๆปิดไมค์ก่อนนะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นฟังไม่รู้เรื่องนะคะ มีใครเปิดไมค์อีกหรือเปล่า ไม่มีแล้ว โอเค งั้นฟังอีกรอบนึง คุณครูสั่งงานนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปทรงสิ่งของที่อยู่รอบตัวนะ เอ่อ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่ารูปทรงเราจะวาดไม่วาดแบนๆแล้วนะ เราจะวาดให้มันมีความหนานะคะ วาดให้มันมีความหนา อย่างเช่น นี่ แก้วน้ำคุณครูเห็นไหม ด้านบนเนี่ย เธอต้องวาดให้มันรู้สึกว่ามีความหนา เดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอสาธิตการวาดรูปไปนะคะ อย่างง่ายๆไม่เป็นไรไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวดูดูแล้วลองวาดตาม